สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนใส่ background วาโล แบบนี้ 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 แล้วก็แบบนี้นะครับ เอาละครับ วิธีทำไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับ อย่างแรกเราก็ต้องโหลดวิดีโอที่เราชอบมานะครับ สักหนึ่งวิดีโอนะครับ วิดีโออะไรก็ได้นะครับ ให้เป็นขนาดของหน้าจอครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะหาโหลดจากที่ไหน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปชั่นนี้นะครับ เว็บไซต์ก็จะมาประมาณนี้นะครับ ให้เลือกวิดีโอที่เราจะลงนะครับ ที่ชอบนะครับ ถ้าเลือกได้แล้วก็ เดี๋ยวลองหาโหลดสักอันหนึ่งให้ดูนะ ว่าผมเอานี้นะครับ เราโหลดนี้เลยนะครับ วิธีโหลด ก็ กันไป พอเสร็จนะครับก็ให้เรา เดสก์ท็อปก่อน วิดีโอ เอ่อ วิดีโอนี้นะ ก่อนที่เราจะเอาวิดีโอไปใส่ เอ่อ เอาวิดีโอไปใส่นะครับ เราให้เรามา กดเข้าเกมประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เรา กดที่ขวาที่ Valo นะครับ เปิดไฟล์ คลิกตามผมได้เลยนะครับ ถ้าไม่ทันก็ให้ย้อนกลับไปดูได้ครับ มาถึง จุดนี้แล้วนะครับ ให้เรานำวิดีโอ ที่เราโหลดนะครับ มาวางใส่นะครับ Copy ใส่เลยครับ แล้วให้เรากดคลิกขวาที่ชื่อนะครับ ชื่อวิดีโอเดิมนะครับ แล้วก็ลบไปเลยครับ ก็กดที่ขวาที่วิดีโอของเราที่เราจะเปลี่ยนนะครับ มาแทนที่เลยครับ แล้วก็ แล้วกดเข้าเกมนะครับ นี่นะครับ ที่เป็นธีม วอลเปเปอร์ สวยๆนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย